สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่ มีใจให้เอเยนเผยซาวิชสนใจย้ายซบแมนยู สนใจย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดง เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยมาเตียเคสมันนะครับระบุเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชมิดฟิลด์ของลาซิโออยากย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมบอกด้วยนะครับว่าปัจจุบันกำลังเจรจากับทั้งปีศาจแดงและปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่นะครับ อย่าช้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับแมนยู มาเตียเคสมันครับอดีตกองหน้าคนดังซึ่งตอนนี้เป็นเอเย่นต์ให้กับเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชกองกลางของลาซิโอสโมสรแกร่งแห่งศึกเวทีกัลโชเซียอิตาลีกล่าวว่านักเตะในความดูแลของตนสนใจอยากย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับถือเป็นกองกำลังสำคัญให้กับลาซิโอตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยในการนี้เขาลงเล่นในลีกไปแล้ว สามสิบสี่ เกม จนทำไปถึง สิบ ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์แต่เขาก็ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมหนักพอสมควรเช่นเดียวกันแถมปัจจุบันก็เหลือสัญญากับทีมเพียงแค่ราว สอง ปีเท่านั้น โดยช่วงซัมเมอร์นี้ครับเซเกไม่ขาดแคลนข้อเสนอจากทีมอื่นเลยตอนนี้เรากำลังคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ เขาอยากมีสมาธิกับการเล่นกับลาซิโอจนจบฤดูกาลเป็นอันดับแรกแต่เซเกก็อยากย้ายไปเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันเคสมันระบุทั้งนี้นะครับมันเคยมีข่าวลือมาว่าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและปารีสแซงต์แชร์แมงได้ยื่นข้อเสนอราว หกสิบห้า ล้านยูโรนะครับประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตัวของดาวเตะเลือดเซิร์ฟแล้วซึ่งว่ากันว่าลาซิโอพอใจกับเงินจำนวนดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหเตรียมพร้อมเลยนะฮะ พร้อมเขียนเช็คแมนยูอาร์เซนอลตาลูกวาวเมื่อวูฟแฮมตันไฟเขียวปล่อยเนเวส ผีปืนอย่ารอช้าเดอะไทม์นะครับสื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษรายงานมาว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์พร้อมเปิดโต๊ะรับฟังข้อเสนอทุกสโมสรที่สนใจอยากได้ตัวโรเบนเนเวสไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยงานนี้ครับแมนเชสเตอร์และอาร์เซนอลตื่นเต้นกันเลยทีเดียวเพราะสนใจนักเตะมานานแล้ว โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับหลังวูฟแฮมตัน ประกาศยินดีที่จะเปิดรับฟังข้อเสนอทุกสโมสรที่สนใจอยากได้ตัวโรเบนเนเวสกองกลางคนเก่งในช่วงซัมเมอร์นี้ มิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นขวัญใจและเป็นหัวใจในแผงมิดฟิลด์ของทัพหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญจอมแอสซิสต์ประจำสโมสรอีกด้วยและจากฟอร์มที่ร้อนแรงของเขาก็ทำให้มีรายงานอย่างต่อเนื่องว่าเนเวสเตรียมโบกมือลาทีมโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พร้อมจะกระชากตัวไปเสริมแกร่งสำหรับตอนนี้นะครับเดอะไทม์สื่อชื่อดังในเกาะอังกฤษรายงานมาว่าวูฟแฮมตันพร้อมที่จะขายเนเวสออกจากทีมเช่นเดียวกันหลังจากนักเตะพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องและถึงแม้ว่าเขาจะเหลือสัญญากับสโมสรสองปีแต่หมาป่าวูฟแฮมตันก็ไม่อยากจะขวางทางโอกาสก้าวหน้าของนักเตะจากสถานการณ์แบบนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเตรียมพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับทางวูฟแฮมตันในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีโดยทั้งสองทีมก็มีข่าวพัวพันกับเนเวสมาตลอดในช่วงที่ผ่านมา และเชื่อว่าศักยภาพของเขาน่าจะช่วยยกระดับขุมกำลังของทีมได้เป็นอย่างดีทีนี้นะครับการที่จะคว้าตัวเนเวสก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากบูโน่ ลาชผู้จัดการทีม วูฟแฮมตันก็ได้แสดงอย่างชัดเจนว่าหากทีมไหนต้องการตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพจงจ่ายค่าตัวแพงพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ปัญหาใหญ่เวสบราวน์รับแมนยูขาดผู้นำทำให้ล่องจุน คุณต้องการผู้นำเวสบราวน์นะครับอดีตแนวรับของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยทีมข่าวขั้นตนในช่วงเวลานี้ขาดผู้นำทีมอย่างที่เห็นได้ชัดซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ผลงานของทีมปีศาจแดงสารวันเตี้ยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยระบุสมัยที่ตนโลดแล่นอยู่กับสโมสรแมนยูมีนักเตะระดับผู้นำเต็มทีมมีหมดและนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ประสบความสำเร็จมากมายมหาศาลนะครับ เวสบราวน์ครับอดีตกำลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงเปิดใจว่าปีศาจแดงชุดปัจจุบันขาดนักเตะที่เป็นผู้นำภายในทีมซึ่งแตกต่างจากยุคที่ตนเล่นและนี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของสโมสรในฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าความหวังในการลุ้นติดท็อปโฟร์เพื่อคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแทบจะเลือนลางเต็มที่แล้วซึ่งถือว่าเป็นความล้มเหลวอย่างใหญ่หลวงของสโมสรแห่งนี้ เวสบราวน์นะครับยอมรับว่าหนึ่งในความย่ำแย่ของทีมชุดนี้ก็คือการขาดผู้เล่นที่เป็นผู้นำที่แท้จริงมันไม่ดีเอาซะเลยสำหรับช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาทีมไม่เป็นทีมทุกๆคนคงเห็นได้บ้างอย่างที่ผิดพลาดกันแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้คุณต้องมีหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งและรู้ว่าต้องเอาชนะในเกมยังไงสมัยผมที่ยังโลดแล่นอยู่ที่นั่นเรามีผู้นำมากมายอยู่ภายในทีมเราเล่นร่วมกันกับนักเตะอย่างรอยคีนพวกเขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับ ทีมรักนางแบบนอร์เวย์อ้อนฮาแลนด์ซบแมนยู ย้ายซบผีเถอะ ฮันส์มาริโอเซนนะครับนางแบบสาวสวยจากนอร์เวย์อ้อนวอนให้เออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์ให้เลือกย้ายไปซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยถึงขั้นใส่เสื้อของนอร์เวย์ที่สกรีนนามสกุลของฮาแลนด์อีกด้วย ฮันส์มาริโอเซนนะครับนางแบบสาวสวยชาวนอร์เวย์ขอร้องให้เออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์ดาวยิงของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของเธอในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จนถึงตอนนี้นะครับกระแสข่าวก็เทไปทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะคว้าตัวเออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเป็นที่เชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์ไปเสริมคมโดยมันถึงขั้นเคยมีข่าวลือว่าทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงแบบปากเปล่ากันได้แล้วเหลือเพียงแค่เรือใบสีฟ้าไปเคลียร์กับสีเหลืองเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามล่าสุดโอเซนก็พยายามอ้อนวอนให้กับฮาแลนด์เลือกย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเธอถึงขั้นถ่ายภาพในตอนที่สวมชุดแข่งขันของทีมชาตินอร์เวย์ซึ่งสกรีนนามสกุลของฮาแลนด์เอาไว้เสร็จสรรพก่อนที่จะนำมันมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเครือข่ายสังคมยอดฮิตพร้อมกับพิมพ์ข้อความว่าได้โปรดสวมเสื้อชุดสีแดงในฤดูกาลหน้าด้วยเถอะนอกจากนี้แล้วเธอยังใส่รูปอิโมจิรูปไขว้นิ้วซึ่งเป็นท่าที ใช้สื่อสารถึงการอธิษฐานเพื่อให้เกิดเรื่องดีๆอีกต่างหากนะฮะ แฟนผีเตรียมประท้วงส่งท้ายเกมในบ้านแฟนบอลกลุ่มหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมการประท้วงการลงเล่นเกมในบ้านนัดสุดท้ายของสโมสรในค่ำคืนวันจันทร์นี้ด้วยการออกจากสนามก่อนหมดเวลา สิบเจ็ด นาที ปีศาจแดงครับส่งท้ายเกมพรีเมียร์ลีกในบ้านฤดูกาลนี้ด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนวันจันทร์ตามเวลาประเทศไทยโดยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับโอกาสที่จะคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วแม้ทางทฤษฎียังพอมีหวังอยู่ก็ตามนะครับ โดยจากการรายงานจากเดอะซันสื่อเจ้าดังของอังกฤษเปิดเผยว่าเรสอาร์มี่กลุ่มหนึ่งเรียกร้องให้แฟนบอลให้เข้าไปชมเกมในนัดนี้เดินทางออกจากสนามก่อนหมดเวลา สิบเจ็ด นาทีเพื่อประท้วงตระกูลเกลเซอร์ที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรในปีนี้เป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วก่อนหน้านี้กลุ่มดังกล่าวก็เคยประท้วงลักษณะนี้มาแล้วย้อนกลับไปในเกมเปิดบ้านชนะโนริชที่ สามสอง เมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยการเข้าสนามช้า สิบเจ็ด นาทีที่เป็นการประท้วงเจ้าของทีมนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สองพฤษภาคมนะครับ